อืมกล้อง ฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับญี่ปุ่นหนาวไหม เป็นไงบ้างพี่วันแรก อ่าวันแรกก็นอนไม่หลับกันสบายเลยอยู่กัน ยันฉ่ำตีห้าไม่ชัดป่ะ <coughs> ไม่รู้ไม่อย่างหูฟังวะนะ <coughs> โทษครับ ไงฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับ จะบ้าไลฟ์กันชินญี่ปุ่นเออว่ะไม่ได้เปลี่ยนเอ๊ะมันไม่เปลี่ยนแท็กเหรอ สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันนี้ เออที่ YouTube ไอ้ YouTube มันขึ้นป่ะผมไม่รู้ว่าบ้านแดงมันขึ้นป่ะ อันนี้ไม่ไม่ได้ยินชัดป่ะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล แยกเที่ยวยังยังยังไม่มีใครตื่นเลยไม่ใช่ว่าแยกเที่ยวหรอกยังไม่มีคนตื่นเลย ยังไม่มีคนตื่นเลยค่ะ รอบนี้เอาไอ้ไม้เซลล์มาด้วยไงเป็นไง ถือได้อิสระหน่อย อืม ถือได้อิสระเสรี เสียงชัดป่ะอืม ไม่ชัดอยู่แต่เสียงเบาใน YouTube อ๋ออรุณสวัสดิ์ครับผม ที่นี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้วอืม จะเที่ยงแล้วอีกครึ่งชั่วโมงก็เที่ยงแล้วเนี่ยยังไม่มีใครตื่นอ่าพี่แบงค์กับไอ้นิวตื่นแล้วล่ะแต่พี่ต้อมนี่ ไม่รู้อ่ะพี่ต้อมตื่นยัง ยังไม่ได้ถามในแจมเลย วันนี้ไปไหนก็คงจะอยู่อากิบะแล้วก็อาจจะไป ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนต้องดูตอนบ่ายอีกทีว่าพี่ต้อมจะพาไปไหน เดี๋ยววันนี้ว่าจะเดินอากิบะตอนช่วงตอนนี้มันก็จะเที่ยงแล้วนะมันก็ยัง ไม่รู้จะไปไหนวะ ยังคิดไม่ออก อะไรครับเนี่ย พี่นิวตีอ่ะยังไม่ตีกันครับ อ๋อพี่ต้อมบอกเพิ่งตื่นว่ะอ๋อโอเค พี่ต้อมบอกว่าเพิ่งตื่นอืม ผมก็จะเดินหาอะไรกินแถวนี้รอก่อน แป๊บนึงนะขอพิมพ์บอกหน่อย ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว อืม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยทำไมชัดขนาดนี้ผมว่า สบายหน่อย เราเปลี่ยนมุมได้นะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมกล้องไปดูด้านหลังเออนี่ไง ดูบรรยากาศอันนี้ โรงแรมผม อยู่ข้างอยู่ตรงใต้รถไฟอยู่ข้างรถไฟเลยเนี่ย นะบรรยากาศดี อืม ตื้อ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  เปลี่ยนมุมกล้องกลับมา <coughs> ไหลหลุดปะวะยังใช่ไหม อืม มาเที่ยวเหรอครับมากับใครมาแถวไหนครับตอนนี้อยู่คนเดียวครับ <laughs> อืมทริปนี้เที่ยวไหนก็อยู่อากิบะนี่แหละฮะวันนี้วันนี้คิดว่าอากิบะแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นการแยกเที่ยวกันเดี่ยวๆอ่ะพรุ่งนี้พี่พี่นิวเขาจะไป คามาคุระกับพี่แบงค์ ส่วนต้อมก็ไปเที่ยวกับยายแจมสองคงส่วนผมก็จะคง ก็คงจะ ฝึกเอาตัวรอดก่อนอ่ะเออ ฝึกเอาตัวรอดก่อน รีบข้ามถนนก่อนไฟเขียวอยู่เออ เราเดินไปอากิบะฮะตอนนี้ ก็เพื่อนเพิ่งตื่นกันพี่ต้องก็เพิ่งตื่น โอ้ย ข้างนอกแสงเยอะเมื่อกี้เออได้เดินเดินเข้าใต้สะพานหน่อยร่มหน่อย โอ้คุณดูดิ ตรงนี้โคตรสวยอะ ใต้สะพานนะเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะบอกเป็นคอมพาร์ตหรือเปล่าวะไอโรงแรมคอมพาร์ตที่เขาตั้งเต็นท์ป่าวะเหมือนเหมือนเล้าของเขาเลยอะ หึ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว <coughs> อืม แน่นอน เฮ้ยพี่แบงค์เขาเห็นไลฟ์ว่ะเฮ้ยมึงเห็นได้ไงวะเพื่อนกูไม่เห็นมึงเห็นไลฟ์กูได้ไงวะลงมาตอนไหนเนี่ย โอ้ นี่ แถวย่านนี้ ต้นไม้ยังไม่ แถวนี้ยังเหลืองอยู่ ยังไม่แดง นู่นตรงนั้นเหลืองฮะโอ้โหต้นนั้นสวยอยู่ แต่ถ้าไปแถวเมจิ ไม่รู้วันนี้จะได้ไปเปล่านะ นะ ไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ไปไหนต่อดี
No, we already went in there. You know
โอ้
There's only three hundred yen. There's only eight hundred yen. That's pretty cheap. The other ones are all
ชื่อร้านซิกเกอร์
thousand yen.
มิกะ
You can get one of these for Uncle Dane. You wanna get one of these for Uncle Dane?
ตึ๊ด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  เออว่ะ เดินมาแถวนี้ผิดกับตอนเมื่อตอนกลางคืนที่เดินมาเลยอย่างกลางคืนนี่อย่างเงียบเลย เมื่อคืนไม่เห็นตรงนี้นะเมื่อคืนเดินผ่านไปแบบไม่รู้เรื่องเลยเมื่อคืนข้ามถนนตรงนี้นะแต่ไม่เห็นไอ้ตู้นี้ตั้งแต่เขาเพิ่งมาวางเมื่อเช้า เออนี่ไง คุมาคุมาเอบาชิโดริ อาเว อาเวนิวอารมณ์ประมาณนี้ปะ อะไรตึก ทามุทามุ อ๋อ ตั้มตั้มฮอบบี้ ช็อปอ๋อ เนี่ยถ้าตรงไปทางนั้นอาจจะไปจะไปอากิบะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปอากิบะซะหน่อย ยังดูอยู่ว่ามีอะไรกินเฮ้ย ฝั่งนู้นก็น่าสนใจนะเนี่ย ตอนนั้นน่าสนใจมากเลยอะร้านทายากิอะ เห็นปะทายากิ มันซูมได้ปะวะ อ๋อ ฟ้าโปร่งมาก เราจะข้ามถนนกัน โอ้ย ว่าจะเดินไปอากิบะดู อุ้ยใบไม้สวยมากเลยอะ ให้ดูบรรยากาศเหลือเกินมามามา คุณดูบรรยากาศดิโอ้โห โคตรดี ยังใบไม้เหลืองอยู่นี่ยังไม่แดงนะเนี่ย บรรยากาศดีมากอ่ะ อืมดูใบไม้กำลังร่วงเลยโอ้โห ของอย่างดี
不是吗？应该都是。
บีบาพีเบอรี่ โอ้ ทำเหมือนกล้องติดอกแล้วกัน นะจะทำเหมือนกล้องติดอกแล้วจะเดิน แต่กล้องจะไม่นิ่งเลยนะกล้องมันจะสั่นๆหน่อย เนี่ยอยากได้กล้องติดอกจังเลยอะ ไม่ได้ก็คงไม่เอาแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนกลับมาทำไมวะ เมื่อวานเดินมาถึงแค่ดองดองกี้เอง เดินไปต่ออีกหน่อยก็จะไปถึงละอากิบะ สถานีรถไฟ โอ้ อืม เราอยู่ตรงนี้ ยังดูอยู่ ไอ้นี่ศาลเจ้าคันดะเมียวจินที่ผมว่าจะไปอยู่พรุ่งนี้ อันนี้ เราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ อายุเฮีย นะสถานีรถไฟอากิบะ นี่อากิบะอิเล็กทริกทาวน์ ตรงมาปั๊บ อืม โอเคมาเราไปกันเถอะ ไปกันเถอะ รู้แล้ว ตึกกิโก้ก็จะอยู่ข้างหน้านี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะข้ามถนนฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นน่ะจะเป็นตึกไอ้ มันดาราเคะเออใช่ตรงข้ามตึก ตรงข้ามดองกี้เออ ใช่ใช่ใช่อยู่ซ่าอยู่ข้างตึกซอฟนี่เลย อยู่หลังอัพผ้าโฮเทลใช่
全国のドン・キホーテでホロライブの公式ぬいぐるみホロライブフレンズが大
อืม ซันโดหลับโอ้ นะพี่ต้อมเขาถามวันนี้จะไปที่แรกเลยไปไหนกันดีวะระหว่าง นับ ว่าไป ชิบูย่าเลยไหมล่ะ นิวอยากไปจูกัว ไปดูก็อดซิลล่า อืม โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวหนูปิดไลฟ์ก่อนนะไว้เจอกันครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่